เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C โฟร์ รายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี stream ใครก็ได้ครับผมเอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Robot Warfare ครับผมอ่าเกมนี้นะฮะเป็นเกมแนวหุ่นยนต์ต่อสู้กันนะครับผมแบ่งฝ่ายกันหกต่อหกนะครับผมเป็นเกมออนไลน์นะอ่าใครเคยที่แบบใครที่เคยดูหนังอ่า Pacific Rim บ้างอ่า นั่นแหละครับผมโหดูหุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยฮะคล้ายๆกันเลยฮะ ประมาณนั้นเลยครับผมเป็นแบบเป็นแนวเอ่อหุ่นเหล็กหุ่นเหล็กไททันนะครับผมที่แบบจะมีคนขับแล้วก็เข้าไปยิงกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวหุ่นก่อนนะครับผมแล้วก็แต่ส่วนอื่นเนี่ยค่อยว่ากันเรื่องการอัพอัปเกรดอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับอาวุธของหุ่นแล้วก็ตัวหุ่นก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ไปสู้กันก่อนเนาะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยไอหุ่นที่มีอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเราจะได้มาจากการปลดล็อกเลเวลนะครับผมเลเวลตัวนี้ของผมเป็นเลเวลเก้าครับผมมุมซ้ายบนนะครับผมอ่าเป็นเลเวลเก้าก็คือเลเวลหนึ่งอ่ะเราจะได้หุ่นตัวนี้มาอยู่แล้วครับผมฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็สองตัวอาจจะเป็นสองตัวหรือเปล่าผมผมผมจำไม่ได้ผมลืมไปแล้วอืมแต่ที่แน่เราได้หุ่นตัวนี้มาแน่นอนครับผมอ่าตัวนี้อาจจะเป็นสองตัวก็ได้นะครับผมแล้วก็นักบินนะครับ นักบินเนี่ยถ้าเรา อันดับแรกเนี่ยเราจะมีแค่คนเดียว ก็คือว่าเราจะสามารถบังคับหุ่นได้แค่ขับหุ่นได้แค่ครั้งเดียวก็คือตายแล้วก็ตายเลย แต่ถ้าเกิดเรามีคนที่สองที่สามเนี่ยเราจะสามารถขับได้สี่ตัวนะครับผมตอนนี้ผมขับได้สาม สามตัวนะครับในการเล่นหนึ่งครั้ง ก็คือสามารถตายได้สองครั้งเออตายได้สามครั้งนะครับผมครั้งที่สามก็คือตายแล้วก็ตายเลยไม่สามารถกลับเล่นได้นะครับ ต้องรอดูเพื่อนจนจบอ่าแล้วก็ส่วนมามาดูการอัปเกรดของตัวหุ่นกันก่อนนะครับดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมปลดล็อกหุ่นมาถึงเลเวลเก้าแล้วนะครับ นี่ตัวที่ตัวพอปลดล็อกเลเวลเก้าที่ผมได้ตัวนี้มา อ่าโอเค มาดูการอัปเกรดกันเลยครับผมคำว่าอาวุธ อ่าอ่าเข้าดูกันอันอัพอาวุธก่อนดีกว่า อืม ตอนนี้ผมอัพอาวุธอันนี้มาเลเวลสามแล้วนะครับ เห็นมุมข้างบนไหมที่คำว่าใช้อยู่อ่ะอ่า มันดูท่าตัวหนังสือเขาไปแบบตกหล่นนะฮะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ผมอัพไปเป็นเลเวลสามแล้วครับผม damage อะไรก็ตามนี้เลยนะครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วย ผมลืมบอกเราดีแต่แต่ละคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เห็นเห็นตัวหนังสือโชว์อยู่ขนาดนี้ อ่านี่ครับผมก็เราสามารถซื้ออุปกรณ์ไอหุ่นพวกนี้ได้ไอไออุปกรณ์อาวุธ อ่าอุปเอาอาวุธนั่นแหละ อ่าโอเค แล้วก็โมดูลอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันท้ายคลิปดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ก็อัปเกรดก็คือกดอัปเกรดได้เลยสีเขียวเนี่ย ก็เลือกเอาครับผม อ่า มีข้างซ้ายข้างขวานะครับผม แต่หุ่นตัวนี้ของผมมีสามป้อมปืนใช่ไหมมันก็จะขึ้นโชว์มาเลยสามป้อมปืน แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ตามนี้เลยครับผมจะอัพข้างไหนมันก็จะหันไปข้างนั้นครับผม อ่า นี่ อ่า โอเค เรื่องการอัปเกรดหุ่นก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็การอัปเกรดหุ่นด้านขวาครับผม ที่เขียวอัปเกรดนะครับผม นี่ ก็สามารถอัปเกรดได้ตอนนี้ผมอัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้วครับผม ก็จะมี เอช พี อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับผมแล้วก็อันนี้แรงขนส่งอะไรไม่รู้มันคือน่าจะเป็นตอนตอน random ลงโอเคก็ประมาณนี้ครับการอัปเกรดหุ่น ก็เป็นประมาณนี้ครับผมไปดูการต่อสู้กันก่อนเดี๋ยวทางอื่นเข้ามาว่ากันต่อครับผม กดด้านขวาบนเลยครับผมการต่อสู้ อ่าโอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับมันก็ map เนี่ยจะมีอยู่หลายอย่างมันมันจะมีอยู่หลาย map นะครับผมแล้วก็มันจะสุ่ม random map นะครับผมเห็นลูกกาบาทที่ตกไหมอันนั้นเป็นหุ่นหุ่นรบเพื่อนเรานะครับผมที่ลงมาอันนี้เราก็เลือกหุ่นก่อนเลยเห็นด้านเออเห็นคนขับนะนักบินที่มันเขียนว่านักบิน อ่าสามทับสามก็คือว่าผมมีโอกาสสามครั้งนะครับผมโอเคผมจะเอาหุ่นตัวไหนลงก่อนดีเอาตัวนี้แล้วกันโอเคเข้าเลย อ่าเราสามารถเลือกได้นะว่าว่าจะลงตรงไหนนะครับผมพยายามหาจุดลงให้ดีนะอ่าผมลงตรงนี้แล้วกัน save save ไว้ก่อนเพราะว่าหุ่นผมมันบางมาก เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวลเก้าใช่ไหมก็น่าจะเจอกับผู้เล่นที่มันเก่งๆอ่ะอืมโอเคครับผมด้านซ้าย ไอ้ด้านด้านขวาผู้ผิดขออภัยด้านขวาเป็นปุ่มยิงอ่าแล้วก็ข้างล่างที่มันจะเขียนว่าเป้าเล็งนะครับผม เป้าเล็งเอ่อเอ่อเอ่อล็อกเป้าเออผู้ผิดผู้ผิดขออภัยนะฮะล็อกเป้าก็คือเราสามารถล็อกเป้าได้ไหมเห็นสี่เหลี่ยมไหม เห็นกรอบสี่เหลี่ยมป่ะสีแดงๆอ่ะอ่ามันจะเลือกเป้าหมายให้เราอัตโนมัติครับผมพอเรากดล็อกเป้าเนี่ยมันยิงให้เองอัตโนมัติครับผมต่อให้เราหันหน้าออกไปทางไหนปืนก็จะยิงศัตรูอยู่อย่างนั้นครับผมแล้วก็ด้านบนเป็นบุคคลมุมมองที่หนึ่งด้านขวาบนนะครับผมนี่ มุมมองบุคคลที่หนึ่งครับผมแล้วก็ปิด อ่าเราสามารถปิดได้นะครับผมแล้วก็ อ่าการควบคุมนะครับผมแล้วก็ด้านด้านซ้ายด้านด้านซ้ายล่างนะครับผมที่มันเป็นตัวที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยไอตัวเรือเนี่ยระบบอนาล็อกที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับผมมันมันปิดอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราเปิดไว้ชึบเราสามารถกดเดินได้เลยครับเนี่ยผมปล่อยมือซ้ายนิ้วโป้ซ้ายนะนิ้วโป้ซ้ายผมไม่ได้แตะ ไม่ได้แตะเลยนะไม่ได้แตะปุ่มบังคับเลยนะฮะอ่ามันก็เดินให้เองอัตโนมัติเราแค่หันหน้าหันหน้าทิศทางให้มันก็พอครับผม อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่าแล้วก็ความสามารถพิเศษของหุ่นก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมไปว่าอีกทีนะครับข้างนอกเดี๋ยวนี้ผมขอลุยก่อนแล้วกันไปตอนนี้ความสามารถพิเศษคือโดดนะฮะ ล็อกเป้า ยังยิงไม่ได้ยังยิงไม่ได้ยังยิงไม่ได้เขาอยู่หลัง หุ่นตัวนี้ผมเป็นหุ่นเออ เรียกแบบต่ำๆเลยมันเลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่า ได้ละผมจะโดดมานี่เลยแล้วกัน มามาเก็บตัวนี้ก่อน เฮ้ยผมกดผมกดยกเลิกล็อกเป้าไหนวะ โอเคผมผมไล่ล่าไอ้หุ่นตัวนี้ก่อนเขาอยู่กันสองตัวนะผมว่า น่าจนน่าจะ damage ทำทำ damage สูงอยู่ โอ้ อุ้ยหลุดเป้าหลุดเลยนะถ้าถ้าถ้าเกิดแบบเราหันหน้าออกออกไกลจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้หลุดเป้าได้นะครับ เฮ้ย มันล็อกเป้าผิดอ่ะผมกดผมกดล็อกเป้าผิดโอเคถอยมาก่อน เขาอยู่กันสามเขาอยู่กันสามคนเลยนะ หุ่นเหล็กของเขาเป็นสามตัวนี่เพื่อนเรามาแล้วเป็นไง อ่าตัวนี้เขาโดดไม่ได้นะเขาจะพุ่งพุ่งได้อย่างเดียวพุ่งหลบพุ่งหลบได้สองครั้งนะครับติดต่อกัน โดดยิงเฮ้ยผมไม่ได้ล็อกเป้าเหรอน่าเสียดาย เอื้อ พังแล้วครับหุ่นผม ไอตัวนั้นผมอัปเกรดไปเลเวลเจ็ดแล้วแต่ว่ามันอยู่ระดับต่ำสุดเลยก็เลยนั่นไปผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันระดับสูงสุด ที่ผมมีณตอนนี้นะ เลื่อนลงตรงนี้เลยแล้วกันเมื่อกี้เราบวกอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะอ่า ตรงนี้แหละ โอเคตัวนี้ผมมันก็โดดได้เหมือนกันนะฮะ เรียบร้อย ยิง ต้องกดล็อกเป้าด้วยนะครับบางทีแบบบางทีเราเราเก็บไอตัวที่เราล็อกเป้าอยู่มันตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดล็อกล็อกเป้าให้หลุดหลุดเองนะฮะเป้ามันก็จะหลุดเราต้องกดล็อกเป้าใหม่นะฮะ ผมพูดจริงๆครับต้องขออภัยนะผมเป็นคนพูดเร็วฮะแล้วก็ใช้สมาธิอยู่กับการ การเล่นด้วย ล็อกเป้าโดด ปึ๊บยิงเห็นไหมมันยิงอัตโนมัติเลยผมไม่ได้ผมไม่ได้บังคับอะไรเลยฮะ โอเคเอ้ยอันนี้ผมกดยกเลิกล็อกเป้าเหรอ โอเคครับผมเห็นด้านบนใช่ไหมที่อยู่ข้างบนอ่าตอนนี้ผู้เล่นของเขากำลังลงมาครับผมมีเหลือตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว รอเข้าถึงพื้นก่อนเดี๋ยวค่อยล็อกเป้า ยิงเลยครับผม ยิงทันที กระโดด ยัดเข้าให้เรียบร้อยชนะครับผม เรียบร้อย ความตายจากเบื้องบนเป็นไงโอ้โหโคตรเท่ สนุกมากเลยเพราะเกมนี้ผม ผมโหลดมาได้สองวันแล้วแล้วเล่นแล้ว รู้สึกรู้สึกอินมากเลยผมเคยโหลดมาครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นเกมแนวเดียวกันนี่แหละเป็นเกมแนวไททันแต่ว่าอีกเกมหนึ่งรู้สึกว่าไม่โอเคเลยมันเล่นแล้วมันกระตุกแล้วรู้สึกว่า เหมือนกับระบบมันไม่โอเคอ่ะเออผมก็เลยโหลดเกมนี้เล่นแล้วและเกมนี้มันดีที่สุดเลยผมก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนครับเล่นแล้วรู้สึกสนุกผมก็เลยเอามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับผม อ่าโอเคอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วว่าผมจะมาอธิบายอย่างอื่นต่อนะครับผมไปดูอย่างอื่นกันต่อครับผมที่ผมติดค้างไว้ก็คืออ่าระบบระบบเสริมต่างๆนะครับผมไอ้ส่วนไอ้เรื่อง อ่าระบบอัปเกรดตัวหุ่นอะไรยังไงผมก็ได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมามาตอนอ่าโมดูลก็คือตัวหุ่นครับผมคือแบบเป็นอุปกรณ์เสริมของหุ่นนะครับผมก็จะมีโดรนโดรนไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ อันนี้ก็คือเครื่องกำเนิดโล่พลังงานก็คือไอโล่พลังงานเนี่ยผมกดกดกดใส่ก่อน มันก็จะเป็นโล่พลังงานป้องกันเราฮะเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้มันมันมันไม่ขึ้นโชว์อะ แล้วก็อันนี้เพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ เหรออ่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับเกาะอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวก็หุ่นเราจะเดินเร็วขึ้นนะ แล้วก็ระยะการยิงจะเพิ่มขึ้นอันนี้ แล้วก็อันนี้จะทำให้แบบ ระยะการบินสูงขึ้นเหรอ ผมจำได้ว่าไอหุ่นผมตัวเนี้ยมันสามารถกระโดดได้อ่าบินได้สูงสุดร้อยห้าสิบอ่า ส่วนโดรนเหรอใส่โดรนปะใส่หน่อยก็ได้อะ โอ้ต้อง <laughs> เงินไม่พอครับผมต้องต้องต้องใช้บัตรทองไอ้บัตรทองเนี่ยบางทีมันมันก็สุ่มให้เมื่อกี้ผมผมไม่ได้สังเกตนะว่ามันให้ผมมาหรือเปล่า เออไม่ไม่รู้เหมือนกันอะอืม โอเคอันนี้ส่วนเสริมก็ใส่เรียบร้อยแล้วมาดูกันก่อนดิ ว่าเมื่อกี้หุ่นผมอะ มันกระโดดได้เท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบเออร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเหมือนเดิมอะ <laughs> ใส่มันได้แหละวะโอเคฮะต่อไปก็จะเป็นการร้านค้ามาดูร้านค้าก่อนด้านล่าง อ่ะผมมาหาดูร้านค้าอันนี้เป็นหุ่นที่เราจะต้องเก็บเสริมอันนี้ใครมีเหรียญทองใครจะเติมเงินซื้อก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าเหรียญทองไม่จำเป็นต้องเติมอะไรนะสายฟรีก็เล่นได้นะเกมเนี้ยก็โหดได้เหมือนกันเพราะว่า อ่าเหรียญทองเนี่ยมันก็สุ่มแจกอยู่แล้วนะครับเวลาเราชนะเนี่ยจะแจกทีละห้าสิบห้าสิบเหรียญทองนะครับผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อ่าไอ้ส่วนพวกนี้ก็ต้องใช้ไอ้หุ่นพวกนี้ก็ต้องใช้เป็นเอ่อเฟืองชิ้นส่วนของมันอ่ะเออมันจะมีชิ้นส่วนของมันให้อยู่นะฮะเราก็สามารถไปไปเปิดกล่อง เพื่อหาชิ้นส่วนมาสะสมชิ้นส่วนมาได้ครับผมอ่านี่ก็ นี่ผมแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นครับผมนี่ใช้เหรียญทองซื้อได้นะใครอยากเติมเหรียญทองแล้วก็ซื้อก็ได้ปลดล็อกได้ครับผม นี่หุ่นแต่ละตัวดิโคตรเทพไง ว้าวอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไอ้โล่พลังงานสีสีน้ำเงินนี่ไหมเออนี่แหละไอ้โล่พลังงานที่เราใส่ คือยิงแล้วยิงไม่เข้าอ่ะเออเป็น barrier เออ ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นหุ่นแนวแบบโอ้โหนักรบโรมันนะ นี่โรมงโรมันอันนี้ก็เหมือน นักรบจีนเลยเนี่ย <laughs> นี่นี่ผมชอบตัวนี้มากสุดแล้วนี่เหมือนไอ้นี่ซามูไรเลยเนี่ย ในโหพางตัวด้วยเป็นไง ไอ้ตัวนี้เหมือน Transformer อันนี้อันนี้อันนี้ยิ่งเหมือนเลยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ย Bumblebee เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน Bumblebee ชัดๆดูดิ เออ แล้วแล้วมีออปติมัสด้วยนะนี่นี่ออปติมัสพามนี่เป็นไง โอ้โคตรเท่ดูมันอันนี้มันก๊อปมาชัดๆเลยเนี่ย อืมก็ประมาณนี้ครับผมอ่าใครอยากจะเติมเงินซื้อหรือว่าจะเก็บชิ้นส่วนใครไม่รีบก็เก็บชิ้นส่วนไปก็ได้ครับผมแล้วก็เออมันมีที่ให้ต่อชิ้นส่วนนะให้สร้างชิ้นส่วนอ่ะ อ่ามาดูกันด้านบนครับผมตรงนี้เอ่อไอตรงที่มันมีขึ้นไอโลโก้สีแดงขึ้นเตือนผมอยู่เนี่ยอ่าไอ สามเหลี่ยมตรงกลางเนี่ยไล่ไล่จากไอไอบล็อกสี่เหลี่ยมไปก่อนแล้วกันอ่าตรงนี้ครับผมเราก็สามารถมาเปิดกล่องได้นะครับไอกล่องนี้ก็จะทำมันก็จะปลดล็อกตามวันไปนะครับผมเฮ้ยไปไหนละ ก็สิบอีกสิบสองชั่วโมงเอ่อสิบสิบสองวันกับสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผม มันก็จะปลดล็อกอันนี้ให้เราเปิดฟรีนะไอ้กล่องพวกนี้เปิดฟรีนะครับผมรอแค่รอเวลา ส่วนเอ่อนั่นแหละแค่รอเวลา นี่จะเป็นเอ่อของที่เราได้รับที่ผมได้รับมาทั้งหมดนะฮะที่ผมมันเป็นมันเป็นบันทึกอ่ะอ่านี่นี่ชิ้นส่วนพวกนี้ก็สามารถได้จากกล่องพวกนี้เหมือนกันครับผม อ่าเนี่ยเนี่ยไอชิ้นส่วนหุ่นพวกนี้เราสามารถได้จากกล่องกล่องพวกนี้เหมือนกันนะครับผม อ่าต่อไปก็เป็นอ่าไอรูปโลโก้สามเหลี่ยมเนี่ยเออตรงเนี้ยอืม นี่ครับผมเราสามารถมาสร้างชิ้นส่วน ของหุ่นยนต์ได้นะครับผมนี่ไอชิ้นส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผมต้องเราต้องปลดล็อกเลเวลไอเนี่ย เอ่อเวิร์กช็อปของเราให้เป็นเลเวลสี่ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมเป็นเลเวลสามเห็นไหมที่เป็นเขียนเลเวลสามตรงข้างๆข้างล่างคำว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ถ้าเกิด อ่าเลเวลเต็มแล้วเราสามารถมารับกล่องได้ครับรับของฟรีได้ตรงนี้จะเป็นของที่เราจะได้รับนะครับผมถ้า เวิร์กช็อปผมอัพเป็นเลเวลสี่นะครับผมนี่คือของที่ผมจะได้ อ่านี่ผมก็ปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยครับผมเนี่ย เวิร์กช็อปของเราปลดล็อกไปเรื่อยมันก็จะเป็นแบบนี่ครับผมเราจะสามารถผลิตชิ้นส่วนของหุ่นยนต์เราได้ครับผมแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆโอ้ยมันเราสามารถผลิตชิ้นส่วนได้แทบทุกตัวนี่ อืมทุกตัวเลยดีกว่านะครับผมสามารถผลิตได้ทุกตัวเลย เพียงแค่เงินพอนะครับผมก็เล่นบ่อยๆแล้วกันอันนี้ผมทำไปแล้วเก็บ อันนี้เป็นปืนนะปืนพลาสมา ผมจะผลิตอะไรต่อดีอะตอนนี้ผมทำได้แค่แค่ปืนอะ เออเดี๋ยวนะ ผมผลิตน็อตได้ด้วยน็อตนี่ก็เอาไว้ซื้อของได้เหมือนกันนะฮะ อ่าผมก็จะผลิตปืนก่อนแล้วกัน โอ้เงินไม่พอแล้ว <laughs> ผมผลิตไปแล้วก่อนหน้านี้ โอเคแล้วก็มี quest มี quest ประจำ อ่าภารกิจ ภารกิจประจำประจำวันนะครับประจำสัปดาห์อะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ภารกิจประจำวันผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ อืมสำหรับปันได้แล้วก็ฟันเฟิร์นนี่คืออะไรนะลืมเออนี่นี่นี่ที่ขายของครับผมเราสามารถเอาเอ่อน็อตเนี่ยไอที่เราทำไอที่เราสามารถ เอ่อเราสามารถ craft ได้จากไอเวิร์กช็อปอะเอามาซื้อชิ้นส่วนพวกนี้ก็ได้ครับผม อ่าเนี่ยครับผมร้านค้าอะไรก็จะมาเติมเติมเงินอะไรก็ ทำได้ครับผมตรงนี้ นี่ครับผมก็สามารถเติมเงินมาซื้อกันได้ครับผม อ่า แล้วก็ร้านค้าตรงนี้ครับผม นี่ครับผมก็สามารถเติมเงินซื้อทองซื้อเงินกันได้นะครับผมซื้ออาวุธก็ได้นะครับ นี่ครับผมมีประมาณนี้เลยตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็มี วี ไอ พี ด้วยนะมี วี ไอ พี ด้วยใครสามารถเติมใครใครอยาก <laughs> ก็สามารถมาเติมกันได้นะครับ วี ไอ พี พูดผิดพูดถูกแกแล้วก็กุญแจกุญแจก็สามารถซื้อเอาไปเปิดกล่องได้นะครับไอ้กล่องที่ผมพาไปดูที่แรกนั่นแหละอืม เนี่ยผมก็สามารถมามาเปิดที่ตรงนี้ได้ นี่ครับผมตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบใช่ไหมอ่ามีสี่สิบเปิดเลยดีกว่าเปิดให้ดูกันเลยดีกว่า ผมเปิดได้แค่โอ้โหมีสี่สิบอ่ะเปิดได้ทีละสิบอ่ะ ปึ๊บ ดูได้ได้อะไรอ่ะได้อะไรชิ้นส่วนหุ่นไม่ได้ทองทองไหมเฮ้ยทอง <laughs> มัน เหมือนมันมันแกล้งผมอ่ะมันไม่ยอมหยุดอ่ะ โอเคเลยสามสิบอ่ะเปิดทีเดียวเลย ดูที่ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ทองต้องสองหมื่นกว่าก็ไม่ได้ เหมือนมันแกล้งผมอ่ะ สองหมื่นสองพันวะ อันนี้ได้ชิ้นส่วนของปืน โอ้ยกุญแจสองพันกุญแจเจ็ดพันกุญแจ กุญแจไปไปไหลไปกุญแจ ไปที่กุญแจอืดูดิถ้าเป็นถ้าลองคิดดูเดี๋ยวถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นชิ้นส่วนของทองอ่ะมันก็คงจะเลยไปกุญแจแล้วแหละโอ้โห โอเคก็ผมจะบ่นอะไรมากมันให้ก็บุญแล้วฮะโอเคยังไม่ที่ดีกว่ากำหนดก็มีประมาณนี้แล้วก็อ่าแล้วก็มี อ่าระบบตั้งค่าครับผมด้านขวาบนข้างเลเวลที่มันมีขีดสามขีดนะครับผม อ่าก็เป็นประมาณนี้ครับผมการตั้งค่ามีภารกิจมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็การตั้งค่าก็มีมีฮะความไวดนตรีแล้วก็ frame rate นะครับกราฟิกกราฟิกสูง นี่ปรับสูงนะเครื่องผม Oppo เอฟ ไฟว์ นะฮะ ปรับสูงได้ประมาณนี้เลยแล้วก็ภาษานะครับผมแล้วก็การควบคุมอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมใครชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนก็ไปปิดไปเปิดเอาแล้วกันเนาะยิงอัตโนมัติก็ปิดได้นะครับใครใครไม่ชอบยิงอัตโนมัติก็มาปิดอันนี้ได้เลยนะครับมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็เปิดปิดได้ อ่า คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้ว อืม ก็ระบบนี้เล่นง่ายนะครับ มีภาษาไทยเล่นง่ายๆมาก และมันที่สุดแล้ว เกมนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม เป็นเกมที่ผมหามาแล้วก็รู้สึกว่ามีเกมนี้ดีที่สุดแล้ว เออถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปโหลดได้ที่ App Store และ Play Store ได้เลยครับผมสำหรับเกม Robot Warfare ครับผม ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็เกมเดี๋ยวผมจะหาเกมสนุกๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับผมก็ติดตามมาเลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร ตามเราชมไปเลยครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วฮะ ขอบคุณที่รับชมครับผม